วิวดีมากแม่รองเท้าผ้าใบกางเกงขายาว โอ้โหโคตรสวยอะ เราจะแว้นกันแล้ว เหนื่อย อ่ะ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 น้องจะซ้ายหรือน้องจะขวา ไม่เล่นนะแกไม่เล่น ตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้ว กลับบ้านไปกินยาแก้ปวดด่วนพระอาทิตย์ตกสวยไหมตรงเนี้ยต้องต้องมาตอนพระอาทิตย์ตกเนาะประมาณกี่โมงห้าโมงกว่า
ห้าโมงครึ่งครับ
เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะจะเอาภาพมาฝากกันให้ได้รอชมค่ะคือสวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนจะเจอกับนกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นกจะพาทุกคนนะคะ ไปที่กังหันลมเขายายเที่ยงค่ะ ซึ่งนกไม่ได้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปเลย โอ้ยหูอื้อค่ะ พอแบบขับรถขึ้นขึ้นเขามาหน่อยนึงนะ ต้องกลืนน้ำลาย ให้ลมมันออกหูนะถึงจะหายได้ วันนี้รู้สึกว่ารถเยอะนะ เป็นวันอาทิตย์ เหมือนคนขึ้นมาแบบ มันมีที่ให้กางเต็นท์แน่ๆเลย เพราะว่าเห็น รถเอ่อใส่เต็นท์ใส่อะไรมาใส่เหมือนแบบอุปกรณ์แคมปิ้งอะมากันนะคะ ต่อแถวกันขึ้นมานะเยอะมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน สามสิบ โลพอดีเลยนะคะ จากบ้านจากสีคิ้ว นี่นะเราตั้งเข็มใหม่มา ตรงนี้จะมีลานจอดรถอยู่อะเมื่อก่อนเขาไม่ได้ให้จอดตรงนี้เขาขึ้นไปตรงโน้นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาให้ขึ้นมามาจอดข้างบนน่ะ ตรง เลี้ยวซ้ายขึ้นมาตรงเนี้ย ลานจอดรถกว้างอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราขอจอดรถ สักครู่ เอาแบบที่มีตะแกรงค่ะ พี่ต้องเอาตั๋วไหมคะ เลือกเลือกเอาเลยใช่ไหม
ครับเรียนเชิญครับยินดีต้อนรับนะครับคืนนี้เป็นงานประชาสัมพันธ์งานสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองของเราคือเขายายเที่ยงนะครับเรานะครับขอเชิญนะครับเดินตรงเข้ามา
สีชมพูแล้วกันนะทุกคน
แล้วนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวโคราชจีโอปาร์คกันนะครับขอบคุณนะ ท่านที่ไปมาแล้วขอบคุณนะครับผมส่วนท่านที่มากันแล้วยังไปไม่ถึงจุดชมวิวนะครับ ใครสนใจอยากจะไปตอนนี้นะครับก็เบอร์แปดพร้อมที่จะออกให้บริการ ครับ ขอบคุณทุกท่าน
ไปค่ะทุกคนเราออกจากจุดสตาร์ทแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่าตั๋วนะคะหนึ่งคนปั่นเดียวห้าสิบบาท มีสามล้อด้วย มีสามล้อบริการด้วยค่ะเฮ้ยทำไมเราไม่นั่งสามล้อวะ เราเพิ่งเริ่มปั่นแล้วรู้สึกเหนื่อย วิวดีมากแม่ แก วันนี้ฉันมาเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะว่า เมื่อก่อนตอนมาประมาณสี่ปีที่แล้วปะนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็แม่ค้าไม่ได้เยอะขนาดนี้ ตอนที่นกมาเนี่ยประมาณประมาณบ่ายสามปะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นหรอก แดดแดดเปรี้ยงเลยนะ แต่ไม่ได้ร้อนนะ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะ รู้สึกเหนื่อยแก ไปค่ะไปกันต่อ ตรงนี้น่าจะเป็นมุมไฮไลท์นะทุกคน ขอถ่ายรูปก่อนนะ สวยมากค่ะทุกคน สวยมากตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดแล้วค่ะ หลายๆคนเขาก็จะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ สายแกรมสายโซเชียลห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่กังหันลมเขายายเที่ยง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาบ้านนกเองนะคะ แล้วมองวิวตรงเนี้ยมันจะเห็น เขื่อนลำตะคองด้วยข้างล่างอะ ถ้ามาตอนเย็นๆนะ ตรงพระอาทิตย์ใกล้จะตกอะนกว่าจะสวยกว่านี้นะ ตอนนี้เวลา สี่โมงอ่ะ สี่โมงสามนาที แดดเปรี้ยง แนะนำให้ใส่เสื้อแขนยาวมา ไม่งั้นก็ทาครีมกันแดดมาก็ได้นะคะ สำหรับใครที่แบบอยากชิล คือแต่งตัวยังไงก็ได้อะฟรีสไตล์ เอาให้ทะมัดทะแมงคล่องแคล่วนะคะ เหมาะสำหรับการปั่นจักรยาน อย่างของนกวันนี้นกก็จะใส่เป็นแบบรองเท้าผ้าใบนะ รองเท้าผ้าใบกางเกงขายาว เสื้อยืดแขนยาวนะคะ เพราะว่าเพราะมันอยู่ในร่มอ่ะ มันหนาวแอบหนาวหนาวหนาวนิดนึงนะ แต่พออยู่กลางแดดแล้วมันอุ่นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน ไป วันนี้สู้แดดมาก จักรยานที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นสีชมพูหวานแหวว ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่า สีชมพูอองตอง โอ้โหโคตรสวยอะ สวยมาก แม่เอ้ย ไม่รู้ว่าดูในกล้องมันจะสวยไหมนะ แต่ว่าตาเปล่าเนี่ยโคตรสวยอะ เดี๋ยวเรามาลองนับเล่นๆกันไหมว่ากังหันเนี่ยมันเขามีกี่ตัวนะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีสิบสองตัวนะ ถ้ารวมตัวข้างบนตรงนู้นตรงลานจอดรถอีกสองตัวเป็นสิบสี่ตัวนะคะ ครอบครัว อุ้ยมีกังหันลมข้างบนหัวด้วย น้องน่ารัก ปิ๊งปิ๊ง โอ้ลมเย็นเขาดีอ่ะทุกคน เห็นแบบนี้ก็ แอบหอบแอบเหนื่อย เราจะแว้นกันแล้ว เรามาแว้นกัน เหนื่อย อุ๊ยตรงนี้สวย โอ้ยสวยทุกตรง แนะนำนะคะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่มองหาสถานที่ชิลๆหรือหาสถานที่นัดเดทนะ นัดเดทนะไม่ใช่นัดเดทคุกิมิยะนะ ก็แนะนำนะคะที่นี่กังหันลมเขายายเที่ยง อุ้ยดูมุมนี้ โอ้โห สวยจัด ระยะทางกี่กิโลจำไม่ได้ละ อ่ะเรามาพูดกันต่อเราพูดถึงไหนกันแล้วแนะนำนะคะกังหันลมเขายายเที่ยงตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะคะร้านค้าร้านอาหารก็มีนะเครื่องดื่มไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดนะคะ ใกล้จะสุดละ ไม่เล่นนะแกไม่เล่นนะไม่ใช่สวยไม่เล่นนะ เหนื่อยไม่เล่นนี่แหละ <laughs> เอ้ยมุมนี้ก็สวย โอ้ อันนี้เรากลับแล้วนะเราสุดแดน สุดแดนเขตอีสานแฮ่ไม่ใช่ อ่ะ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 น้องจะซ้ายหรือน้องจะขวาน้องขับไม่ตรงเลนครับผม เดี๋ยวยายซีส้นเอาเด้ โอ้ มาแต่ <laughs> ไม่เล่นนะแก สวยจริงแต่ตอนเนี้ย กูเหนื่อยจริง <laughs> ไป ไปกันต่อ อู้ นู่นนะ โอ้ย ไม่เล่นนะแกไม่เล่น แนะนำนะคะ พกน้ำมาสักขวดก็ดีนะ ตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้ว ไปกันต่อ ตอนไปอะชิล ขากลับแดดแยงตา อ่านอกจากสามล้อสามล้อเอ่มเรียกอะไรอะ สามล้อเล้งอะแล้วก็มีรถกอล์ฟด้วยนะคะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามตรงที่ซื้อตั๋วให้นะ สี่โมงกว่าแล้วแบบ แต่คนนั้นเยอะว่ะ มาจากไหนกันวะ เอาจริงตอนที่นกเคยมาตอน สี่ปีที่แล้วอะยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้เลยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยโซเชียล สื่อออนไลน์มันเยอะคนก็เลยพากันมาแล้วก็ โพสต์ลงโซเชียลดารงดาราพวก influ อะไรมาก็แบบเห็นแล้วคนก็แห่ตามกันมานะ คนทุกคนคะเดี๋ยวเราแวะตรงนี้ก่อนเป็นพุทธปฏิมาปางสมาธิของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะ มันต้องถอดรองเท้าอ่ะทุกคนแต่ตรงเนี้ยวิวสวยนะ นี่นะคะพุทธเจ็ดกษัตริย์ปางนั่งสมาธิ ทุกคนคะตอนนี้เรามาสุดทางละภารกิจนี้ success แล้วเย้ <laughs> กลับบ้านไปกินยาแก้ปวดด่วน ทางนะคะ มีร้านอาหารด้วย มีที่นั่งม้าหินอ่อนสี่ปีที่แล้วนะคะค่าบัตรยังสี่สิบบาทอยู่เลยแล้วร้านอาหารก็คือยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ เจริญมากค่ะตอนนี้เงินสะพัดมากเข้าสีคิ้ว โอเค จบภารกิจ พี่คะมันกี่กิโลคะ ระยะทางที่เราไปเนี่ย
มันก็สองกิโลกว่า
สองกิโลกว่าไปกลับเกือบห้าใช่ไหมคะ สี่โลกว่า โอ้หนูขาลากเลยเด้ <laughs> ตอนไปมันสบายตอนกลับมันแดดมันแยงตาเนาะช่วงเวลาเนี่ย
ห้าโมง
พระอาทิตย์ตกสวยไหมตรงเนี้ย โอ้เนาะต้องต้องมาตอนพระอาทิตย์ตกเนาะ ประมาณกี่โมง
ห้าโมงครึ่งครับ
ห้าโมงครึ่งอ๋อ ห้าโมงครึ่ง
ประมาณนี้
ให้มา standby เลยตอนเช้าเปิดตั้งแต่กี่โมงอะ
หกโมงครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงคือขึ้นมาได้เลย โอ้ ใครอยากมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนเช้าก็มาได้หกโมงตอนเย็นก็ห้าโมงครึ่งเอ๊ะแล้วรถ ซาเล้งรถเอเขาเรียกรถอะไรนะที่มันเป็นสามล้ออ่ะ เท่าไหร่คะหนูเห็นเขาเข้าไป
อ๋อเป็นเป็นรถรถเอารถสามล้อแบบนี้เรียกว่ารถ
เออนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
อ่า หนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทรอบหนึ่ง
ครับหนึ่งร้อยบาทครับ ใช่ครับไอ้แบบเดียวกับจักรยานนี่แหละครับ
แล้วรถ อ่าแล้วไอ้รถกอล์ฟอะค่ะ
รถก็จะครึ่งชั่วโมงสองร้อย
ครึ่งชั่วโมงสองร้อย
ครึ่งชั่วโมงสองร้อยบาทครับ
อ่าโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่
ครับครับผม
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวลองมาหาอะไรกินกันก่อนนะทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขาสั้นวะ ทำไมขาสั้นวะ ตรงนี้ไม่ค่อยร้านไม่ค่อยเยอะถ้าไปตรงนู้นคนมันจะเยอะจัดเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันดีกว่า กินอาหารตามสั่งอ่ะทุกคนไม่รู้จะกินอะไรกินกะเพรานี่แหละกะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับ ห้าสิบบาทน้ำส้มขวดละสิบห้าบาทอิ่มนี้ที่ห้าสิบห้าบาท มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะทุกคน ห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงแต่ว่าไม่มีแตงกวา ทำไมไม่มีแตงกวา ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะนกว่านกจะรอ พาให้ทุกคนนะคะชมพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่า ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาห้าโมงสิบหกนาทีนะคะ เขาบอกว่าประมาณห้าโมงครึ่งนะคะก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินแต่แต่นกว่าประมาณ ประมาณหกโมงเกือบเกือบหกโมง เดี๋ยวนกจะพาทุกคนไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะจะเอาภาพมาฝากกันให้ได้รอชมค่ะ ทุกคนคะตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ยี่สิบห้าองศา ตอนนี้เวลา ห้าโมงสามสิบเก้านาที ทุกคนด้านหลังเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินฝั่งทางโน้นพอดีอะคือสวยมาก โคตรสวย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปดีกว่า มาถึงตอนนี้นะคะนกก็พาทุกคนมาชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ ก็แสงจะไม่มีก็เลยรีบถ่ายไว้เลยแล้วก็แล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ สีคิ้ว กังหันลมเขายายเที่ยง อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของนกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่อื่นนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ลาไปด้วยวิวสวยๆก็แล้วกันนะคะ แซ่บไหมคะ
อร่อย
นี่
นี่ <laughs> เดี๋ยวสดน้ำได้สดน้ำแล้วนะ
วัดป่าภูผาสูงจะสวยงามอย่างที่รีวิวหรือเปล่า
ต้นมะกอกต้นนี้นะคะ อายุ สามร้อยห้าสิบ ปีค่ะทุกคน อู้ รู้สึกว่าเสียว โอ้โห
นะถ้าเป็นกระจกได้เข้าโรงพยาบาลกันแน่นอนเลยแหละ
เพราะว่าอย่าง
นะ
หัวใจวาย
หัวใจวาย
บันไดดาวดึงส์
ขาขาลอยขาลอยขาลอยเปลี่ยนหัว
เอาเป็นอย่างเงี้ยแตกหลายแท้คุณ
โอ้